หมัดของเขาแข็งแกร่งมาก ถ้าโดนหมัดนั่นเข้าไปมีหวังตายแน่ นายคงเป็นพี่เถียนที่อยู่ปี 3สินะ มีธุระอะไรกับฉันเหรอ เว่ยเถียนมีชื่อเสียงในเรื่องความร้ายกาจ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้พบกัน ทำไมคนนี้ถึงดูปัญญาอ่อนแบบนี้ล่ะ หลีเหย่า ฉันมีเรื่องอยากจะถามนายเล็กน้อยน่ะ เรื่องอะไรล่ะ คืองี้ ตอนฉันออกแรงชก ฉันรู้สึกว่ามันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง สักเท่าไหร่ นายที่จะแนะนำฉันได้ไหม แน่นอน ในเมื่อเราเป็นนักเรียนด้วยกันต้องเรียกเป็นได้อยู่แล้ว แต่วันนี้ฉันไม่ว่างนะสิ เอาไว้วันหลังได้ไหม ได้สิ ได้สิ เอาไว้คราวหน้าก็ได้ ตอนนี้ หนีไปก่อนนะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมอสูรเหล็กถึงวิ่งไปแบบนั้น เขาพูดอะไรกัน หลีเหยาใช้วิชาอะไรกันแน่ หรือว่าเขาลักอักขระสะกดจิตขั้นสูงบนตัว เขางั้นเหรอ เขาสะกดจิตอสูรเหล็กงั้นเหรอ ดีแต่ปากติดอสูรเหล็ก ไม่เป็นนี่ ฉันคิดว่าเขาจะหักกระดูกหลีเหยา ทั้งตัวซะอีก ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาก็แค่จะมาแลกเปลี่ยนเทคนิคการชกกับฉัน เดี๋ยวเซียวเหยา มันเกิดอะไรขึ้น อสูรเหล็กต้องการอะไรกันจากนาย ฮะ อสูรเหล็กอยาก เรียนรู้เทคนิคการชกกับนายงั้นเหรอ นายจำได้ไหมว่าคนที่เรียนเทคนิคการชกกับอสูรเหล็ก กระดูกเขาหัก3ท่อนเลยนะ แต่ทำไมเขาถึง ไปซะแล้วล่ะ ฉันบอกเขาว่าวันนี้ไม่ว่าง เอาไว้วันหลัง นายอยากจะอ้วกเหรอ ฉันรู้แล้วว่าทำไมเว่ยเถียนถึงมาหาฉัน บ้าเอ้ย ฉันไม่น่าปล่อยเขาไปเลย เสี่ยวเอี้ยง นายควรอยู่ห่างฉันเอาไว้นะ ทำไมล่ะ นายจำได้ไหมว่ามีนักเรียนคนที่โชคร้ายคนหนึ่ง คลาสสามัญไปหาเรื่องเฮ่ออี้เหลียน แล้วเขาจะมาล้างแค้นนักเรียนคนนั้นด้วยใช่ไหมล่ะ นักเรียนคนที่โชคร้ายคนนั้นคือฉันเอง ฮะ เสี่ยวเหยา เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่ใช่ว่า ฉันอยากช่วยหรอกนะ บอกฉันมา นายอยากจะพักโรงพยาบาลไหน ฉันจะไปจองไว้เดี๋ยวนี้เลย เจ้าเหลียง ระดับ 41 ของคลาสพิเศษ มีอัตราการตื่นของรากวิญญาณ 60% เร็วขนาดนี้เลยเหรอ แกได้บันทึกภาพเอาไว้หรือเปล่า ฉันจะเอาให้คุณชายเฮ่ออี้เหลียนดู พี่ใหญ่เหลียง เมื่อกี้ผมเดินเข้าไปโรงยิมมา ผมปวดท้องขึ้นมา ผมน่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบนะครับ ผมต้องรีบไปโรงพยาบาลก่อนละ ไส้ติ่งอักเสบงั้นเหรอ นี่แกกำลังล้อเล่นฉันอยู่ใช่ไหม ฉันคิดว่านายมี ศักยภาพ ฉันถึง กลับไปให้คุณชายเฮยเหลียนฟัง ครับครับพี่ใหญ่เหลียง พูดถูกแต่อาการตอนนี้แย่มาก โอ้ยเจ็บเจ็บ พี่ใหญ่เหลียงทำไมไม่ให้ผมไปตรวจดูก่อนล่ะ เอาไว้จัดการทีหลัง ก็รีบไปซะสิ คุณชายเฮยเหลียนต้องการให้มันถูกจัดการให้เร็วที่สุด วันนี้ทำไมเขา ทำตัวแปลก ฉันน่าจะจัดการเรื่องนี้เอง ใครชื่อหลีเหย่าโผล่หัวออกมาเดี๋ยวนี้
ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผม ผมจะลงทุกวันนะครับ